คุณเคยดื่มโอเลี้ยงแล้วรู้สึกเหมือนมีใครคอยจับตาคุณอยู่ไหม แก้วกาแฟดำๆใบเดียวนี้ มันไม่ได้แค่เย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่กำลังสะท้อนอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยเห็น มีเงาลึกลับตามคุณทุกที่ และคุณจะรู้สึกไม่เคยอยู่คนเดียวอีกต่อไป คุณกล้าดื่มมันจนหมดหรือยังโอเลี้ยงเพื่อนที่จะอยู่กับคุณตลอดไป เช้าวันนั้น อากาศร้อนอบอ้าวเหมือนลมหายใจของเมือง เสียงรถเมล์เก่าดังครืดคราด ควันดำลอยคลุ้งปะปนกับกลิ่นเหงื่อ ผมนั่งอยู่หน้าร้านรถเข็นเล็กๆ โต๊ะเหล็กเย็นเฉียบใต้ฝ่ามือ แก้วโอเลี้ยงวางอยู่ตรงหน้า น้ำสีดำขุ่นสะท้อนแสงแดด น้ำแข็งกระทบกันเบาๆ เสียงนั้นทำให้ใจผมสั่นโดยไม่รู้เหตุผล ผมยกแก้วขึ้น ความเย็นไหลผ่านปลายนิ้ว กลิ่นกาแฟไม่ผสมกลิ่นน้ำตาลไหม้ มันคุ้นเคยเกินไป จู่ๆเสียงแตรดังสนั่น หัวใจผมกระตุกแรง มือสั่นเล็กน้อย น้ำแข็งในแก้วกระแทกขอบแก้วดังกรุ้ง ผมกลืนโอเลี้ยงคำแรก รสขมหวานกระแทกลิ้น ความทรงจำบางอย่างพุ่งเข้ามา เหมือนถูกดึงลงไปในหลุมมืด เหงื่อเย็นซึมตามต้นคอ ทั้งที่อากาศร้อนจัด เสียงคนเดินผ่านเริ่มเบาลง เหมือนโลกค่อยๆห่างออกไป สายตาผมพร่ามัว ภาพตรงหน้าสั่นไหว โอเลี้ยงในแก้วสั่นตามจังหวะหัวใจ เต้นแรง ที่ไม่เป็นจังหวะ ผมได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง ดังเกินไป ใกล้เกินไป มีเงาคนยืนอยู่หลังร้าน แต่ผมไม่เคยเห็นเขามาก่อน เขามองมาที่แก้วโอเลี้ยง ไม่ใช่มองผม แววตานั้นนิ่ง เย็น เหมือนน้ำแข็งก้อนสุดท้ายในแก้ว ผมพยายามลุกขึ้น ขาไม่ขยับ มือกำแก้วแน่น ความเย็นเริ่มแสบผิว เสียงกระซิบดังใกล้หู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างผม โอเลี้ยงแก้วนี้ เคยอยู่ที่นี่มาก่อน ก่อนที่ผมจะจำได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะหายไป น้ำแข็งในแก้วละลายหมด แต่ความเย็นยังไหลอยู่ในอก เงานั้นขยับเข้าใกล้ กลิ่นโอเลี้ยงแรงขึ้น เข้มขึ้น จนผมหายใจไม่ออกสียองรอบตัวเงียบสนิท เหมือนเมืองทั้งเมืองหยุดหายใจ แสงแดดเหนือหัวหม่นลง สีของวันเปลี่ยนเป็นเทาหม่น ผมรู้สึกถึงแรงกดที่หน้าอก หนัก ช้า ลึก โอเลี้ยงในแก้วเริ่มอุ่น ทั้งที่ไม่มีใครจับต้อง ผมได้กลิ่นไหม้ ไม่ใช่จากเตาถ่าน แต่มาจากความทรงจำ ภาพโต๊ะไม้เก่า เก้าอี้ตัวเดิม เสียงหัวเราะที่ขาดหาย หัวใจเต้นแรงขึ้น เหมือนพยายามเตือนบางอย่าง เงาคนนั้นเอื้อมมือมา ปลายนิ้วไม่สัมผัสผม แต่ความเย็นแล่นผ่านผิว ผมมองลงไปในแก้ว เงาสะท้อนในน้ำไม่ใช่ใบหน้าผม ดวงตาคู่นั้นมองกลับมา นิ่ง รู้จัก รอคอย เสียงกระซิบดังอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน อยู่ในหัวผม โอเลี้ยงไม่เคยจากไป มันแค่รอให้ผมกลับมา ลมหายใจผมสะดุด คอแห้งผาก มือคลายจากแก้ว แต่แก้วไม่ล้ม มันลอยนิ่ง เหมือนมีใครจับไว้ เงานั้นยิ้ม รอยยิ้มที่ผมจำได้ดี เสียงหัวใจเริ่มช้าลง ช้า ช้าจนผิดปกติ ความเย็นแผ่ซ่านจากอก ไปถึงปลายนิ้ว ปลายเท้า โลกเริ่มมืด แต่กลิ่นโอเลี้ยงยังชัด ชัดกว่าความกลัว ชัดกว่าความจริง ผมรู้แล้ว ทำไมมันถึงเรียกว่าเพื่อน เพราะมันอยู่กับผม ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ผมลืมตา เสียงหนึ่งดังขึ้นในความมืด ไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงเมือง มันคือเสียงน้ำแข็ง แตกตัวช้าๆ ผมพยายามลืมตา เปลือกตาหนักเหมือนมีใครกดไว้ กลิ่นโอเลี้ยงยังคงอยู่ เข้ม ลึก เหมือนฝังอยู่ในปอด ลมหายใจเย็นจัด ไหลผ่านลำคอ ผมรู้สึกถึงโต๊ะเหล็กอีกครั้ง ความเย็นกัดผิว เหมือนวันแรกที่นั่งตรงนี้ เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ ช้า มั่นคง เงานั้นนั่งลงตรงข้าม เก้าอี้ไม่ส่งเสียง แก้วโอเลี้ยงวางอยู่ระหว่างเรา น้ำสีดำขยับเบาๆ เหมือนมีชีวิต เขามองผม สายตาเต็มไปด้วยความอดทน ความทรงจำผุดขึ้นอีกครั้ง อุบัติเหตุ เสียงกระแทก ความมืดฉับพลัน มือของเขาแตะขอบแก้ว ไอเย็นลอยขึ้น ผมรู้สึกเหมือนหัวใจถูกดึงออกมา ช้า ไม่เจ็บ แต่ว่างเปล่า เสียงเมืองเริ่มกลับมา ไกล บิดเบี้ยว โอเลี้ยงสั่นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เขาเลื่อนแก้วมาหาผม ช้า ตั้งใจ ผมไม่อยากรับ แต่แขนขยับเอง ปลายนิ้วสัมผัสแก้ว ความเย็นทะลุถึงกระดูก ภาพรอบตัวเริ่มแตก เหมือนกระจกบาง เสียงกระซิบสุดท้ายดังชัด อยู่ตรงกลางอก เพื่อนต้องดื่มด้วยกัน ไม่อย่างนั้นจะกลับไปไม่ได้ แก้วโอเลี้ยงอยู่ใกล้ริมฝีปาก กลิ่นขมหวานแรงขึ้นทุกลมหายใจริมฝีปากผมสั่น แต่แก้วไม่หยุดเคลื่อน ของเหลวสีดำแตะปาก เย็น ลึก หนัก รสชาติแผ่กระจาย ไม่ใช่แค่บนลิ้น แต่วิ่งผ่านสมอง เสียงรอบตัวบิดเบี้ยว เหมือนถูกดึงยืดออก ร้านรถเข็นค่อยๆเลือน ถนนแตกออกเป็นเงา ผมได้ยินเสียงหัวใจอีกครั้ง ไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร เงาตรงหน้าขยับเข้าใกล้ ใกล้จนผมเห็นรายละเอียด ใบหน้าเหมือนผม แต่ดวงตาว่างเปล่า โอเลี้ยงในแก้วลดระดับลง ทั้งที่ผมยังไม่กลืน ลำคอเย็นเฉียบ เหมือนมีน้ำแข็งไหลผ่าน ความทรงจำใหม่ซ้อนทับของเก่า เสียงเรียกชื่อ เสียงร้อง เสียงที่ไม่มีใครตอบ มือของเงาจับข้อมือผม แรงกดแน่น มั่นคง โต๊ะเหล็กเริ่มสั่น พื้นถนนส่งเสียงครางเบาๆ กลิ่นโอเลี้ยงคลุ้งไปทั่ว กลบกลิ่นทุกอย่าง ผมพยายามถอย แต่ด้านหลังไม่มีพื้นที่ มีเพียงความมืด และความเย็นที่รออยู่ เงากระซิบใกล้มาก ลมหายใจชนแก้มผม ที่นั่งนี้ ไม่เคยว่าง โอเลี้ยงแก้วนี้ ไม่เคยเหลือคนเดียว ของเหลวไหลเข้าปากมากขึ้น ร่างกายเริ่มหนัก แต่จิตใจกลับเบา เสียงเมืองหายไปอีกครั้ง เหมือนถูกปิดสวิตช์ เหลือเพียงเสียงน้ำแข็ง ละลายช้าๆ อยู่ข้างในผม ความเย็นขยายตัว แทรกซึมทุกอนู ผมรู้สึกถึงจังหวะใหม่ เต้นช้ากว่าเดิม ลึกกว่าเดิม แสงริบหรี่ปรากฏตรงขอบสายตา ไม่ใช่แสงแดด เป็นแสงจากด้านใน แก้วโอเลี้ยงแนบปาก เหมือนถูกตรึงไว้ เสียงแตกดังแผ่ว เหมือนน้ำแข็งในอกหักออก ผิวหนังผมชาด้าน แต่ประสาทรับรู้กลับคมชัด ผมได้ยินชื่อของตัวเอง ดังจากหลายทิศ ทับซ้อนกัน เงาตรงหน้าขยับถอย แต่เงาใหม่ปรากฏด้านหลัง โต๊ะเหล็กเย็นจัดขึ้นอีก น้ำค้างเกาะเป็นหยด กลิ่นโอเลี้ยงเปลี่ยน เข้มจนแสบจมูก ลมหายใจผมสั้นลง ช้าลง ภาพสะท้อนในแก้วขยับ ริมฝีปากนั้นขยับตาม ถนนด้านนอกเงียบผิดปกติ เหมือนไม่มีใครเหลืออยู่ มือผมคลาย แต่แก้วยังไม่ตก ของเหลวสีดำสั่นไหว เหมือนกำลังตื่น เสียงกระซิบถี่ขึ้น ซ้อนทับจนแยกไม่ออก คำเดียวชัดเจน กลับมา หัวใจหยุดหนึ่งจังหวะ แล้วเริ่มใหม่ จังหวะนั้นไม่ใช่ของผม แต่เต้นอยู่ในอกผมจังหวะนั้นหนักแน่น สม่ำเสมอ เหมือนเคยฝึกมานาน ผมรู้สึกถึงบางอย่างขยับ ใต้ผิวหนัง ใกล้หัวใจ โอเลี้ยงในแก้วใสขึ้นชั่วขณะ ก่อนจะกลับมาดำสนิท เงารอบตัวเพิ่มจำนวน ยืนเงียบ มองแก้วเดียวกัน เสียงลมหายใจไม่ใช่ของผม ดังอยู่ชิดหู ความเย็นเริ่มเปลี่ยนเป็นชา จากอก ไปถึงปลายลิ้น ผมกลืนลงไป โดยไม่ตั้งใจ ไม่มีรส ไม่มีความขม เหลือเพียงความว่าง พื้นถนนใต้เท้าแข็งขึ้น เหมือนกลายเป็นโลหะ โต๊ะเหล็กไม่เย็นอีกต่อไป มันอุ่น เหมือนผิวคน เงาเดิมยืนขึ้น ทิ้งเก้าอี้ว่างไว้ แต่ที่นั่งยังอุ่น รอใครบางคน แก้วโอเลี้ยงลดลงจนหมด ไม่มีน้ำแข็ง ไม่มีของเหลว แต่กลิ่นยังอยู่ ลอยวนรอบศีรษะ ผมรู้สึกถึงมือของตัวเอง หนัก มั่นคง ไม่สั่น ดวงตาเริ่มชินกับความมืด มองเห็นรายละเอียดมากขึ้น ผมเห็นร้านรถเข็นอีกหลายร้าน เรียงราย เหมือนภาพซ้อน ทุกโต๊ะมีแก้วโอเลี้ยง ทุกแก้วมีเงาสะท้อน เงาสะท้อนนั้น ยิ้มเหมือนกัน เสียงหัวใจในอกผมเต้นตรงจังหวะเดียวกับพวกเขา พร้อมกัน ไม่คลาดเคลื่อน ผมลุกขึ้นยืน โลกไม่หมุน ร่างกายเชื่อฟัง เหมือนเคยเป็นของผมมาตลอด เงาทั้งหมดขยับถอย เปิดทาง หน้าร้านมีแก้วใหม่วางรอ น้ำแข็งเต็ม ไอเย็นลอยขึ้น ผมรู้ว่าถ้ามีใครนั่งตรงนี้ โอเลี้ยงจะไม่ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวผมหยุดยืนมองแก้วใบนั้น หัวใจเต้นช้า มั่นคง เสียงฝีเท้าจากถนนดังขึ้นอีกครั้ง คนเริ่มเดินผ่าน แต่ไม่มีใครมองผม แสงแดดกลับมา สว่างเกินไป เหมือนไม่ใช่ของจริง ผมเอื้อมมือไปจับแก้วใหม่ ความเย็นไม่ทำให้สะดุ้ง น้ำแข็งไม่ละลาย แม้เวลาผ่านไป ผมได้ยินเสียงใครบางคนหอบเหนื่อย นั่งลงตรงข้าม โดยไม่ขออนุญาต เขามองแก้ว สายตาเดียวกับที่ผมเคยมี มือเขาสั่น เหมือนมือผมก่อนหน้านี้ กลิ่นโอเลี้ยงลอยขึ้นอีกครั้ง แรง ชัด คุ้นเคย ผมอยากเตือน แต่ปากไม่ขยับ เสียงในอกผมดังแทน เต้นเป็นจังหวะเดียวกับแก้ว ชายคนนั้นยกแก้วขึ้น น้ำแข็งกระทบกัน เสียงนั้นทำให้ผมรู้สึกอุ่น เหมือนมีเพื่อน เงาของเขาเริ่มยาว ยืดไปบนพื้นถนน เงาของผมซ้อนทับลงไป พอดีกัน ผมรู้สึกถึงที่นั่งว่างอีกตัว อยู่ข้างๆ ลมหายใจของใครบางคน ดังใกล้มาก โอเลี้ยงยังคงนิ่ง รอ อย่างอดทน เมืองยังเดินต่อ แต่โต๊ะนี้ไม่เคยว่าง ชายคนนั้นจ้องแก้วโอเลี้ยง นิ่ง ไม่พูด แต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ลมร้อนพัดผ่าน แต่ไม่ทำให้ไอน้ำจากแก้วกระจาย มันคงที่ เหมือนเวลาหยุด ผมรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง จากแก้ว จากโต๊ะ จากเงาที่สะท้อนในน้ำ มือผมยกแก้วอีกครั้ง สัมผัสน้ำแข็งเย็นเฉียบ เหมือนสัมผัสชีวิตที่ยังไม่ตาย ชายคนนั้นยิ้ม รอยยิ้มนิ่ง ไม่หวือหวา แต่ทำให้ผมใจสงบ เสียงหัวใจเราสองคนตรงจังหวะกัน ช้า มั่นคง ต่อเนื่อง ผมมองรอบตัว ร้านรถเข็น ถนน เมือง ทุกอย่างเคลื่อนไหว แต่โต๊ะนี้คงที่ แก้วโอเลี้ยงในมือชายคนนั้น สั่นเบาๆ เหมือนทักทาย ลมหายใจของผมเข้ากับลมหายใจของเขา เหมือนเป็นหนึ่งเดียว กลิ่นกาแฟไม่ปนหวานลอยขึ้น อบอวล เต็มปอด ผมรู้แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิด ไม่ว่าใครจะมา โอเลี้ยงจะเป็นเพื่อน อยู่กับเรา ตลอดไป ร่างกายผมผ่อนคลาย แต่ความตระหนักชัดเจนขึ้น ทุกวินาที ทุกการเต้นของหัวใจ ชายคนนั้นยกแก้วชนกับผม เสียงกระทบดังชัด อบอุ่น และมั่นคง ผมยิ้มตอบ สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจเดียวกัน ทุกอย่างรอบตัวเคลื่อนไหวต่อไป แต่ที่โต๊ะนี้ เราไม่เคยอยู่คนเดียว โอเลี้ยงอยู่กับเรา อยู่กับเพื่อนที่จะอยู่ตลอดไปรสขมหวานของโอเลี้ยงยังคงค้างอยู่ในปาก ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่ไม่ทำให้สะดุ้ง กลับให้ความสงบ ชายคนนั้นหันไปมองรอบตัว เหมือนตรวจสอบอะไรบางอย่าง สายตาเย็นแต่มั่นคง ผมสังเกตเห็นแสงสะท้อนบนแก้ว ภาพเราในนั้นเคลื่อนไหวช้า แต่ไม่เคยแตก ไม่เคยเลือน ลมร้อนกลางเมืองพัดผ่าน ใบไม้กระทบพื้นดังแผ่ว แต่ความรู้สึกตรงโต๊ะนี้คงที่ นิ่ง มั่นคง ชายคนนั้นชี้ไปที่แก้ว กระซิบเบาๆ คำพูดไม่ใช่เสียง แต่เป็นความรู้สึกที่ผมเข้าใจ ผมยกแก้วขึ้นอีกครั้ง รสชาติขมหวานเข้มข้น แต่ไม่เจ็บปวด กลับให้ความอบอุ่น เงาของเราในแก้วสั่นเล็กน้อย เหมือนทักทาย เหมือนยืนยัน ว่าเราอยู่ด้วยกัน ทุกครั้งที่ผมมองแก้ว โอเลี้ยงจะไม่ว่างเปล่า และทุกครั้งที่เขามอง มันยืนยันว่าผมไม่โดดเดี่ยว เสียงหัวใจผมตรงกับเขา ทุกจังหวะ ทุกการเต้น เหมือนเราสองคนกลายเป็นหนึ่งเดียว ผมยิ้ม ชายคนนั้นยิ้มตอบ แก้วโอเลี้ยงอย่างนิ่ง รอ และเป็นเพื่อนที่อยู่กับเราตลอดไป ผมค่อยๆวางแก้วลงบนโต๊ะ ชายคนนั้นก็ทำเช่นเดียวกัน ความเย็นของโอเลี้ยงแผ่ซ่านช้าๆ แต่ไม่เจ็บปวด กลับอบอุ่นหัวใจ เราเงยหน้ามองกัน สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ไม่ต้องพูดอะไร เพราะทุกสิ่งถูกสื่อผ่านแก้วใบเดียว รอบตัวเมืองยังเคลื่อนไหว ผู้คนยังเดินผ่าน เสียงรถยังดัง แต่โต๊ะนี้สงบ เงียบ และมั่นคง ผมถอนหายใจลึก ความทรงจำเก่าและใหม่รวมกัน รสขมหวานของโอเลี้ยงยังคงอยู่ เป็นเครื่องเตือนใจว่า มีเพื่อนแท้ที่อยู่กับเราเสมอ ชายคนนั้นพยักหน้า ราวกับบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิด โอเลี้ยงและความทรงจำนี้ จะอยู่กับเราตลอดไป เรานั่งนิ่ง มองแก้วโอเลี้ยง และโลกภายนอกเคลื่อนไป แต่ในใจของเรา โต๊ะนี้ แก้วนี้ และเพื่อนที่แท้จริง คงอยู่นิรันดร์